นี่เลยค่ะ แล้วอุดหนุนใหม่นะคะ
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะเจ้วันนี้มาซื้ออะไรคะ
สวัสดีจ้า ซื้อทองจ้าน่าจะเก็งกำไรได้ดี
อุ้ยสัก2 บาทไปเลยค่ะ จะมาแล้วไงเจ๊นี่มันร้านเมกาเชฟไม่ใช่ร้านทอง
อ่ะล้อเล่นล้อเล่นเอาซีอิ๊วขาวเมกาเชฟ2
อารมณ์ดี
ขวดจ้ะ
ได้เลยค่ะ
อ้าว ทอมมี่ ไปทำอะไรมาจ้ะเนี่ย
ไปสักคิ้ว6มิติมาจ้าแบบเกาหลีราคาตั้ง 8,000 สวยไหมล่ะ
ก็สวยดีนะดูแปลกๆดีอะแกแต่ฉันว่ามันแพงไปหน่อยมีถูกกว่านี้ไหม
ถูกกว่านี้
โอ้
มีสิมีอาจารย์ฉันเองนี่สำนักเขานะอยู่แถวอุ้ย มาพอดีเลยพูดถึงก็มาพอดีอ่ะอาจารย์สวัสดีค่ะ
เหรอ ค่ะ
<laughs> เจริญเจริญลูกทอมเป็นยังไงบ้างตั้งแต่อาจารย์สักให้ชีวิตดีขึ้นไหมลูก
อุ้ยดีมากเลยค่ะอาจารย์ขาเดินไปไหนนะคะมีแต่คนทักค่ะขนาดเดินไปตลาดนะคะแม่ค้ายังทักเลยค่ะ
ทักว่ายังไง
ปลาช่อนไหมคะ
แน่
นี่อาจารย์สักคิ้วเหรอ
เปล่าสักยัน
ฉันจะสักคิ้วอะแก
โอ้ยสักได้สักตั้งแต่หว่างคิ้วยันหว่างขาเลย
วางตรงไหนดีลูก นี่บอกซะก่อนนะมีทั้งนะเมตตามหานิยมทอมนี่เขาสักจนเต็มตัวหมดแล้วแขนขวานี่สักทรงองค์นารายณ์แขนซ้ายสักชาติราชสีห์ขาขวาหมึกสักพยัคคีขาซ้ายสักหมีมีกำลังวาอุระสักพระโมคคัลลาพระขวันปิดตาอยู่ข้างหลังที่ใบหน้าลงอักขระนักจังงังหน้าผากฝังเหล็กกล้าเพชรตาแมว
ค่ะค่ะค่ะหนูสนใจค่ะ
สนใจจะสักใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ
คิ้วใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
เอาอย่างนี้เดี๋ยวอาจารย์จะสักช้างให้ข้างละตัว
ก็ดีเหมือนกันนะคะอาจารย์เวลาคิ้วชนกันจะได้ทำยุทธหัตถี อาจารย์นี่หนูเคิร์มเลยนะบ้าเหรอหนูจะสักคิ้วไม่ใช่สักช้าง
เอาตกลงจะสักหรือเปล่า
สักค่ะ
จะเอาสักเข็มหรือสักเครื่อง
เอาสักเครื่องค่ะ
เอาสักเครื่องก็จะไวหน่อย
จะได้เร็วๆเนาะ
ใช้ตัวนี้
อาจารย์นี่อาจารย์จะมาเจาะบ้านใครคะเนี่ย
อ้าวไม่เอาเครื่องเหรอ
อุ้ยน่ากลัวค่ะเอา
งั้นก็ต้องเอาเข็มมาส
สักิมือธรรมดาค่ะ
นี่ไงเข็มนี่
อันนี้มันสั้นไปไหมคะ
อ๋อยังไม่ได้ยืดออก
โอ้ย
เห็นไหมเกือบถึงเนื้อแล้วเห็นไหม
โอ้เกือบไปแล้วอาจารย์
เอาไหมเอาไหมเอาไหมข้างละตัวข้างละตัวตรงไหนดิ
โอ้ย
คันคัน
บ้าบอที่สุดเลยนี่ทอมแกเอาใครมาเนี่ยฮะผีบ้าผีบอเดี๋ยวมาสักปากเลย
เอาอ้าว เอา ปะโถกำลังจะลงยันเช้าให้สักหน่อย ขาวๆงี้ต้องยันเช้า